สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องการทำแอป Information ของผมนะครับ ก็คือแอป Info เนี่ยก็ข้างในก็จะเป็นพวกข้อมูลต่างๆนะครับ ในหนึ่งในตลาดที่ผมทำอยู่ก็คือ Keto Diet นะครับ เพราะว่าคนหาเยอะคนค้นหาเยอะ แล้วก็โอกาสเป็นไปได้เนี่ยสูง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็น TM ก็ได้ หรือว่าถ้าเราจะติด TM เราแค่เอาไปแปะกับแบรนด์ต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ สิ่งที่เอามาทำพวกแอปพวกนี้ได้นะครับ ก็คือผมใช้ตัว Andromo นะครับ Andromo เนี่ยมันจะเดือนหนึ่งประมาณ 48 เหรียญนะ 48 เหรียญก็ 1,500 ใช่ไหมครับ สามารถทำพวกแอป Information พวกแอป media ต่างๆนะครับ ในการเหมือน Media Player นะ Media Player เล่นเพลงดีกว่า เพราะว่าทำวิดีโอไม่ได้ แล้วก็คือทำได้ Unlimit นะครับ แล้วก็มี store ให้ 100 กิก ไอ้ store ตรงนี้น่าจะเป็น store ของตัว Andromo เอง ผมก็ไม่เคยใช้เนาะเฮ้ยผมไม่เคยเช็ค เพราะมันไม่เต็มสักทีอะแล้วก็สามารถpublish on Google Amazon ได้นะครับ แล้วก็ custom package name ได้ นี่คือ package Ultra นะครับ สามารถใช้ AdMob แล้วก็ Facebook Ad ได้ ก็คือเป็นโปรไอเป็นแพ็คนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากสมัครแล้วอยากเรียนรู้ให้ผมสอนต่อเนี่ย สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ เป็น affiliate link นะครับ ก็หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Keto Diet สมมติเราทำแอป Keto Diet ใช่ไหมครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีรูปเพื่อจะเป็น Feature Image แล้วก็ Title แล้วก็ Content นะครับ ในส่วนของ Content เนี่ยผมใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Conversion ai นะครับ ก็เป็น Jarvis เนาะ Jarvis เนี่ยก็จะช่วยเราเขียนเรื่องต่างๆให้เรานะครับ จริงๆ Jarvis เนี่ยมีความสามารถมากเลยนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่การทำคอนเทนต์แบบยาวเพียงอย่างเดียวนะครับ สามารถทำหัวข้อ ad หรือว่าพวก blog post ต่างๆ หรือว่าการทำการตลาดอะไรพวกนี้เราสามารถให้ Jarvis เนี่ยช่วยเขียนออกมาได้ว่าเฮ้ยเขียนหัวข้อให้หน่อย เขียนแคปชั่นรูปให้หน่อย IG อะไรเงี้ย เวลาเราโปรโมทเว็บไซต์ที่จะต้องใช้ต้องโพสต์รูปสมมติทำ Instagram เดือนหนึ่งเงี้ย เราเตรียมไว้ 100 ภาพ เราต้องมาเตรียมแคปชั่นอีก 100 แคปชั่นถูกไหมครับ ถ้าเกิดเรามี Jarvis ช่วยเนี่ย เราก็จะสามารถทำตรงนี้ได้อย่างแบบใช้เวลาน้อยลง แล้วก็ไม่ต้องปวดหัวเรื่องแคปชั่นซ้ำมั่งอะไรมั่งนะครับ แต่ว่ามันอีกปัญหาหนึ่งก็คือ ภาษาไทยจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ <laughs> คือเขายังไม่รองรับภาษาไทยเนาะ แต่ว่าผมมีวิธีการทำง่ายๆนะครับ ก็คราวนี้ก็มาดูกันก่อนนะครับว่า Andromo เนี่ย กลับมาที่ Andromo เนาะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ Andromo มันก็จะมีพวก Custom Page Photo Gallery นะเว็บไซต์ เราคือเราสามารถเอาไปครอบเว็บได้ แต่ว่ามันจะมีนิดนึงตรงที่เว็บไซต์เนี่ยจะต้องไม่มีโฆษณานะครับ ถ้ามีโฆษณาเนี่ยอาจจะโดน notice จากไอ้ Google Play ได้นะครับ ผมเคยลองเอาไปครอบแล้ว เรียบร้อยนะครับ โดนปิด แล้วก็จะมีพวก Contact นู่นนี่เมนูหลายอย่างนะครับ เรื่อง Sound ก็มี อันนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน3เนี่ย มันน่าสนใจตรงที่เราสามารถปรับ Layout ต่างๆ ได้ โดยที่มันทำได้เยอะกว่าเดิมนะครับ ไอเดียใส่เข้าไป อันนี้เป็น Sound นะครับ ที่เกี่ยวกับ Sound ทั้งหมด มันเหมือนเป็นทำเหมือนแกลเลอรี่เป็นเพลงได้ แล้วก็เป็น soundboard ก็ได้นะครับ Wallpaper ก็น่าสนใจ คือมันไม่ใช่ app info แบบโง่ๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วที่ทำแค่หน้า 1 2 3 4 5 ใช่ไหมมันสามารถออกแบบ layout ได้ แล้วก็สามารถใส่ native ad ได้ด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็ทำเมนูอาหารนะครับ คือตอนนี้ผมก็จะขยับมาใช้เวอร์ชัน3 แล้ว แต่ว่าที่สอนนี่คือเป็นเวอร์ชัน2 ก่อนนะครับ เพราะมันง่ายแล้วก็น่าจะเข้าใจที่สุดละ โอเค คราวนี้มาลองทำกันนะครับ ก็เริ่มด้วย custom page นะครับ custom page ตรงเนี้ย ไอตัว name เนี่ยมันจะเป็น title title ที่จะไปโชว์อยู่ด้านหน้านะครับ เนี่ยตรงนี้ แล้วก็ที่เราต้องเตรียมก็มีเตรียมเรื่อง title แล้วก็ในส่วนของ content นะครับ แล้วก็ image ในส่วนของ feature image custom ตรงนี้นะครับ 3 อย่างเนาะ มี 1 title 2 content 3 feature image รูปเดียวนะครับ 3 อย่าง เริ่มกันที่เราจะทำคอนเทนต์อะไรดีใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอินแป๊บครับ ในส่วนของ Conversion ai เนี่ย มันก็มีหลายฟังก์ชันที่เราจะสามารถใช้ได้ในการทำแอปพลิเคชันของเรานะครับ มันมีหลายส่วนแล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีหนึ่งว่าไอ้ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างเนาะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ทักทายกันที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ที่ผมจะทำก็คือเป็น long form ใช่ไหม long form มันก็จะถามเราว่าเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับ Keto diet for beginner keto ใส่ keyword เข้าไปนะครับ keto diet keto อุ้ยสามตัวนะครับ คราวนี้ title เนี่ย title ก็ให้มัน gen ให้ก็ได้ครับ 11 step เนี่ย บางคนก็อาจจะทำแบบเป็น beginner guide สำหรับคีโตอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ถ้าเกิดเราสามารถเรา research keyword มาก่อนได้แล้วเนี่ย เราก็ใช้พวก keyword พวกนั้นเป็น title ได้เลยนะครับ Keto diet for beginner จริงๆอันนี้ก็น่าจะได้นะ สั้นดี Everything you need to know นี่ น่าสนใจ ส่วน paragraph เนี่ยเราก็สามารถให้ตัว Jarvis เขียนให้ได้เลยนะครับ เอาล่ะ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะใช้ควบคู่ไปกับ Google Translate หรือแต่ว่ามองคร่าวๆก็น่าจะไม่ยากหรอก Ketogenic คืออะไร มันก็จะให้เราเปิด Editor ขึ้นมานะครับ ตัวหนึ่ง สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือเราจะเขียนหัวข้ออะไรบ้างใน เพราะว่าเราไม่ได้มีหน้าเดียวถูกต้องไหมครับ อย่างน้อยมันต้องมีสักประมาณ 5 หน้า นะครับ ใน 5 หน้าเนี่ยผมก็สามารถใช้ฟังก์ชันของ ฟีเจอร์ blog post outline ก็ได้ครับ หรือว่า topic idea ก็ได้ เอา outline เดี๋ยวก็ให้มันเขียนให้ blog post เกี่ยวกับเรื่องอะไร outline keto diet for beginner tone of voice ก็คืออยากได้ให้บอทเขียนมาเป็นแบบน้ำเสียงในการอ่านเนี่ยจะรู้สึกแบบมีบางอันเป็น professional หรือว่าเป็นพวก casual หรือว่า ผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ผมใช้ casual เพราะมันอ่านง่ายเนาะเข้าใจง่าย อ้าวไม่หายไปด้วย ก็ให้มันเจนมาสัก3ตัวอย่างเนี่ย อันนี้ครับก็คือหัวข้อของเรานะครับ ทำไมอัพโหลดออกมาอันเดียว ขอสัก5ได้ไหม แต่จริงๆอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เราสามารถ copy มาวาง นี่ไง copy มาวางที่ฝั่งนี้ นะครับ จากนั้นจะมีเทคนิคการใช้นิดนึงนะครับ การใช้ sharp 2 อัน คล้ายๆการเขียน Markdown ที่เป็น h2 ครับ แต่ว่าในความหมายของการใช้ Conversion ai มันคือการให้บอทอ่านเฉพาะ ตัวที่เป็นแถวนี้ครับที่เราทำเครื่องหมายไว้ What is keto diet นะครับ จากนั้นเราก็ ปิดตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ให้เลือกคอนเทนต์ให้แบบยาวนะครับ What is keto diet compose ไปเลย นะครับ จากนั้นเดี๋ยวบอทมันจะจัดการให้เรา แล้วเราก็มีหน้าที่มาจัดเรียงให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เทคนิคคือจริงๆเขาอยากให้แบบมีคนเขียนผสมกับ AI บ้างนะครับ แต่ว่าเราอ่ะเขียนไม่เป็นถูกปะเราก็จะใช้เทคนิคอ่ะ พิมพ์ไปมั่วๆแล้วก็มาลบนะครับ จากนั้นบอทก็จะอ่านตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เพื่อเขียนต่อ เราแค่ compose ต่อครับ ผมก็ยังให้เขียนต่ออยู่ดี นะครับ เพราะว่ามันยังยาวไม่พอ นะครับ ก็ เขียนต่อไป สักสาม บรรทัดก็น่าจะพอแล้วมั้ง โอเคครับ ผมใช้แค่นี้ในส่วนของ โพสต์แรก นะครับ What is keto diet กลับมาที่ Andromo นะครับ เราก็ เข้ามากรอกในส่วนของคอนเทนต์ก่อนเนาะ อันนี้เป็น คล้ายๆ H1 นะครับ What is keto diet มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ มาที่คอนเทนต์นะครับ ก็จะโชว์ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็อาจจะแต่งเพิ่มเข้าไปเป็นพวก S2 อะไรเงี้ย คือด้วยความที่ เราทำ SEO มาก่อนเนาะ เราก็จะติดนิสัยในการแต่งบทความนะครับ ในการแต่งบทความตึ๊ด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  เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เสร็จ1โพสต์ แล้วก็รูป ตรงนี้รูปก็สามารถใช้พวก Canva ทำได้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของรูปฟีเจอร์เนี่ยผมใช้ Canva ทำ แล้วก็ ใช้สเกลของฟีเจอร์ก็คือ 1024 คูณ 500 นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Element นะครับ พอเลือก Element เนี่ยเราสามารถเลือกรูปได้ Keto Diet แล้วให้เลื่อนไปที่ Photo นะครับ นี่ เราก็ได้รูปนี้มาสวยงาม นะครับ จากนั้นก็แค่ export มันดาวน์โหลดไปที่ JPEG ครับ ไฟล์ไม่ต้อง ใหญ่มากก็ได้ เพราะยิ่งเล็กเท่าไหร่แอปยิ่งเล็กนะครับ ผมก็เป็น quality medium เนาะ แล้วก็ดาวน์โหลดลงมาเพื่อที่จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ ปั๊บ ตรงนี้เราก็จะขึ้นละ แล้วในส่วนของหน้าเว็บเราไอ้หน้าแอปเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Keto Diet ก็สวยงาม แล้วก็เราสามารถปรับแต่งในส่วนของธีมเว็บไอ้ธีมของธีมแอปได้นะครับ ว่าจะให้แบบโชว์เป็นอะไรก่อน ส่วนแท็บอะไรพวกนี้สามารถเปลี่ยนสีได้หมดลองเล่นกันได้นะครับ ตัว Andromo เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัว Conversion ai เนี่ย ถ้าเกิดใครสนใจที่จะเรียนรู้ต่อนะครับ ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ทักมาหาผมได้ครับ เดี๋ยวผม จะมีจัดกลุ่มแล้วก็สอนให้ เนาะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือหน้าแรกของเรานะก็อันที่2ก็ลากลงไปเหมือนเดิมนะครับ บวกเข้าไป ประมาณนี้นะครับ ก็ไปทำต่อเอง <laughs> นะฮะนี้ทำเป็นตัวอย่างเป็นไอเดียให้ดู นะครับ แล้วก็ setting เนี่ยเราสามารถ เซตได้หมดนะว่าต้องการให้แสดงหน้าแบบไหนนะครับ การใส่ app icon แล้วก็ Pro Feature เนี่ยก็คือการ custom package name เนี่ย แล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับ com.keto diet beginner น่าจะซ้ำอ่ะ beginner a1 ละกัน แล้วก็ไอตัว monetization เนี่ย ก็เราสามารถลงว่าเราจะส่งโฆษณาอะไรนะครับ AdMob banner ก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ มันทำได้ 1 2 3 4 5 5 เจ้า เนาะ แล้วก็ทีเด็ดก็คืออันนี้ครับ สามารถใช้ One Signal ได้เนาะ One Signal เนี่ยก็จะ สามารถส่งข้อความไปหาคนที่โหลดแอปเราให้เขาเปิดแอปเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการทำตรงนี้เขาจะมีmanual สอนเราเลย นะครับ แล้วสุดท้ายเราแค่มาบิวมัน นะครับ อย่าลืมเซฟนะครับ เซฟก่อน แล้วก็ สามารถบิวได้เลย นะครับ อันนี้อาจจะใส่ข้อมูลไม่ครบ ผมไปติ๊กไว้ มันก็จะมีบอกครับว่าเราติดบั๊กตรงไหน ว่าเราต้องใส่ข้อมูลอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดเราไม่ติดแล้วเนี่ย เราจะสามารถเซฟและกด build ได้เลยทันที พอ build เสร็จก็ดาวน์โหลด APK เปลี่ยนชื่ออัปโหลดขึ้นได้เลย จบครับสำหรับการทำแอป Information กับ Andromo แล้วก็ Conversion.ai นะครับ ที่เด็ดมันอยู่ที่ Conversion.ai นี่แหละ เพราะว่ามันช่วยงานผมได้เยอะมากเยอะจริงๆนะครับ ส่วน template มันน่าสนใจเยอะแยะ ถ้าเกิดเราจะเขียนอีเมลทำเว็บไซต์หรือว่าทำบล็อก นะครับ แล้วก็ Google Ad ก็ได้นะครับ สามารถ เราจะลง ad ใช่ไหมเราจะหัวข้ออะไรอะ่ะ เราสามารถให้ตัว Conversion.ai เนี่ย ทำ ad ให้เราได้นะครับ ก็ขอจบการแชร์เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงถ้าเกิดมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถทักมาได้แล้วก็เดี๋ยวผมฝากช่องไว้หน่อยนะครับ ช่องผมก็คือ aiwritingpro.com นะครับ สามารถ search เข้าใน YouTube ได้ ตอนนี้วิดีโอยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะมาแชร์ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับ ยังไม่อยากให้หลุดไปมากเนาะ โอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ